วันนี้มาหาอะไรกินที่อยุธยากับร้านสตางค์เครปคอฟฟี่สมูทตี้รอบที่แล้วไม่ได้พาลูกมาเพราะว่าไปโรงเรียนแต่ว่ารอบนี้เต็มที่เลยนะลูกพ่อพามาแล้ว ร้านนี้เขาเด่นเรื่องชีสแล้วก็เครปนะทุกคนเมนูที่นี่700กว่าเมนูนะมาตั้งแต่ลูกยังไม่เกิดจนลูก4ขวบแล้วก็ยังทานไม่ครบเลยมาดูเมนูแรกที่เราสั่งกันเลยดีกว่าพิซซ่าฮาวาเอียนเพิ่ม mac cheese ชีสเยิ้มๆเต็มคำบอกเลยว่าถาดนี้มากัน3คนก็อิ่มนะเขาให้ชีสอย่างเยอะมีให้เลือกตั้งหลายหน้าเนี่ยเริ่มต้นที่199 บาทถาดนี้299 บาทคือคุ้มมากมาต่อกันด้วยจานนี้เลยจะเป็นข้าวผัดคานิมันปูญี่ปุ่นกุ้งแม่น้ำเผาตัวอย่างใหญ่อะและเนื้อกุ้งคือสดเด้งมากจะสั่งกุ้งตัวเดียวหรือว่าเป็นชุดข้าวเริ่มต้นที่ตัวละ180 บาทจนถึงหลักพันเลยนะแล้วแต่ขนาดไซส์เลยมาต่อกันด้วยสปาเกตตี้ขี้เมาทะเลรสชาติเข้มข้นจัดจ้านของโปรดเขาเลยล่ะจานนี้คือปลากระพงทอด3รสบอกเลยว่าเนื้อปลานุ่มมากมีแบบนึ่งมะนาวต้มยำน้ำใสแล้วก็ทอดน้ำปลาด้วยนะรอบหน้าค่อยมาสั่งใหม่ต่อด้วยของหวานเลยจานนี้ชื่อจะยาวหน่อยนะเครปวิปครีม double ชาไทย two-tone dark chocolate ลาวาบวกไอศครีม1สกู๊ป <laughs> ชื่อจะยาวไปไหนเนี่ยแป้งเขาทำสดใหม่เลยนะเหนียวนุ่มหอมเด้งดึงวิปครีมจะเป็นนมล้วนเลยนะ 100% ไม่รู้สึกเลี่ยนโดยรวมแล้วอร่อยเลยล่ะได้สัมผัสรสธรรมชาติของตัววัตถุดิบเลยและอีกจานก็คือเครปอัญชันลาวานี่มีสายไหมกับทองม้วนในจานด้วยจานนี้เซ็ตเครปลาวาจะอยู่ที่139 บาทนะทุกคนมาต่อที่ของหวานอีกจาน toast แยมสตรอเบอรี่น้ำซอสที่นี่จะเป็นสูตรเฉพาะตัวไม่เหมือนใครตัว toast ขนมปังทำสดใหม่ทุกวันกรอบนอกนุ่มในมีหลากหลายรสชาติให้เลือกเยอะมากราคา159 บาทและเมนูเครื่องดื่มที่เราสั่งมาก็จะมีน้ำผึ้งมะนาวนมสดออริโอปั่นแล้วก็สตรอเบอรี่โยเกิร์ตปั่นแนะนำเลยว่าถ้าวันไหนคิดไม่ออกว่าจะกินอะไรดีมาถึงที่นี่ก็จะคิดออกแน่นอนมาที่นี่แล้วก็ไม่ได้กลับไปมือเปล่านะทุกคนเพราะว่าที่นี่เขามีแก้วน้ำสวยๆแจกให้ด้วยเมื่อทานครบ300
นม เมื่อ
บาทก็ได้ไปเลย1ใบแต่ว่าที่เราสั่งมานี่ทั้งหมดนี่ก็เกิน1ใบแน่นอนใครที่อยากกินแบบนี้มาที่นี่เลยสตางค์เครปคอฟฟี่สมูทตี้อยุธยาร้านจะอยู่ใจกลางเมืองอยุธยาเลยนะเปิด Google Map มาได้เลยเปิด 11 โมงถึง 3 ทุ่มครึ่งวันอังคารถึงวันอาทิตย์ปิดเฉพาะวันจันทร์อิ่มคุ้มจุใจต้องที่สตางค์
ชื่นใจ